สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดู Pick a Card กันนะคะ มาเล่น Pick a Card กันในหัวข้อที่ว่า คนที่เพิ่งรู้จัก คนที่เพิ่งคุยกันตอนเนี้ย เขาคิดกับคุณยังไง คนที่เพิ่งรู้จัก คนที่เพิ่งคุยเนี่ย ตอนนี้เขาคิดกับคุณยังไงนะคะไพ่มีให้เลือกอยู่2กองนะ กองแรกคือลูกแก้วพญานาคสีเขียวนะคะ กองที่2ลูกแก้วพญานาคสีน้ำเงิน เดี๋ยวตั้งจิตอธิษฐานเรื่องนะคะ หัวข้อของเราวันนี้นะ คนที่เพิ่งคบ คนที่เพิ่งคุยในตอนนี้เขาคิดกับคุณยังไงนะคะ อ่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดู คนที่เลือกกองแรกก่อนนะคะ ลูกแก้วพญานาคสีเขียวนะ คนที่เพิ่งคบเพิ่งคุยเพิ่งรู้จักตอนเนี้ย เขาคิดยังไงกับคุณนะคะไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ ดูไว้เพื่อความบันเทิงนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์นะคะอ่ะเรามาดูดีกว่าความสัมพันธ์คุณกับเขาเนี่ยเป็นยังไง แล้วเขาคิดกับคุณยังไงนะ บางคนอาจจะเพิ่งรู้จัก 2-3 วัน 4-5 วัน เดือน 2 เดือนก็แล้วแต่นะ เรามาดูว่าณตอนเนี้ยเขาคิดกับคุณยังไง โอ้ย King of Cup เป็นคนทางไกลกันเนอะ เอา6ดาบ The High Priestess The Chariot นะคะ Page of Cup เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดสัก15ใบนะ1เหรียญ King of Swords 5ดาบ 2เหรียญ Knight of Swords แลดูอุปสรรคจะเยอะนะคู่นี้ The Moon อุ้ย Page of Wands นะคะ Knight of Cup The Tower 8ดาบนะคะ แล้วก็ Page of Pentacles นะคะ พลังงานหน้าไพ่ โอ้ย บ่งบอกว่าความสัมพันธ์คุณกับเขาเนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันเป็นความลึกลับ ซับซ้อนซ่อนเงื่อนหรือเปล่า มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถที่จะเปิดเผยสถานะได้นะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ห่างไกลกัน สลับตัวตนได้นะ ชายหรือหญิงก็ได้นะ ดูเหมือนว่าคุณจะค่อนข้างรักเขาและมีใจให้เขานะ แต่ว่าทางโน้นเหมือนไม่ได้จริงใจกับคุณสักเท่าไหร่นะคะเขาเป็นคนทางไกลนะคนที่แตกต่างจากคุณนะมีอาจจะต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างศาสนาต่างวัยก็ได้นะคะแต่เป็นคนที่ต่อให้เขาอายุน้อยกว่าคุณมากๆเนี่ยดูเหมือนเขาจะเป็นคนที่ ผ่านประสบการณ์ชีวิตมาเจนจัด พูดง่ายๆว่าเจ้าชู้เป็นพ่อปลาไหลนะแม่ปลาไหลนะประมาณนั้นนะคะ นิสัยติดจากขี้อีโก้ ขี้หึงขี้หวงหยิ่งชอบบังคับนะคะแต่เขาดูเป็นคนที่มีฐานะนะดูเป็นคนที่มีโภคทรัพย์ มีงานที่มั่นคงมีกิจการมีทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตที่ค่อนข้างจะมั่นคงนะคะแต่คนคนนี้เหมือนเขายังไม่คิดจะปักหลักกับใครอะเพราะ รู้สึกว่าเขามีแต่พันธนาการในชีวิตเยอะแยะไปหมดไม่แน่ใจว่าเขาเป็นคนที่ ต้องดูแลครอบครัวหรือเปล่านะอาจจะเป็นเสาหลักของครอบครัวก็ได้นะ ดูเหมือนความสัมพันธ์คุณกับเขามันเป็นอะไรที่แบบ หยุดหยุดขัดขัดบล็อกบล็อกเลิกเลิก บล็อกวันนี้ พรุ่งนี้มาคืนดีกันบล็อกเดือนนี้เดือนหน้ามาคืนดีกันทะเลาะกันวันนี้อีก2 วันมาคืนดีกัน ดูเหมือนมันจะวนเป็นอย่างนี้ไปตลอดเลยนะคะ ดูเขาจะมีพันธนาการในเรื่องของความอึดอัดกับคนเก่าของเขาอยู่นะคะ คือเขาน่าจะมีพันธนาการไม่ว่าคนเก่าเขาจะเลิกหรือว่าไม่เลิกก็ตามนะคือจบแล้วหรือว่ายังไม่จบก็ตามแต่ถ้าจบไปแล้วเนี่ยเหมือนพันธนาการในเรื่องของการเงินและเรื่องของบุตร เขาน่าจะมีบุตรเขาอาจจะมีบุตรอยู่ก็ได้นะคะแล้วอาจจะมีปัญหาในเรื่องทรัพย์สมบัติ การแบ่งทรัพย์สมบัติเรื่องของบุตร บุตรอาจจะไม่พอใจหรือว่าอีกคนนึงอาจจะกักความสัมพันธ์ไว้เพื่อให้เงินทองกับบุตรกลัวว่าแบบ คือเขาอาจจะจบแต่อาจจะไม่ได้หย่าร้างอาจจะยังไม่ได้เซ็นใบหย่าก็ได้นะคะด้วยว่าอาจจะมีเรื่องของบุตรเรื่องของเงินทองเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ตัวเขาเองเหมือนว่าเขาก็ไม่ได้มีอะไรกับ คนเก่าของเขาไปนานแล้วนะเหมือนกับคนเก่าของเขามันจบไปนานแล้วแหละ แล้วมันก็มีแต่ความอึดอัดด้วยนะคะมีแต่พันธนาการกับคุณก็เหมือนกันนะคะดูตามหน้าไพ่เหมือนว่าเพิ่งจะทะเลาะกันไปแมปเพิ่งจะหยุดความสัมพันธ์กันไปแมปต่างฝ่ายต่างอยู่ในความทุกข์ระทมขมขื่นเนาะแต่ถามว่าในความทุกข์ความอึดอัดนะความอึมครึมเนี่ย ก็ยังคงแบบส่องกันอยู่นะยังคงส่องกันอยู่ <coughs> ดูเหมือนว่าจะมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งอะที่เป็นผู้อุปถัมภ์ฝั่งหนึ่งด้วยนะคะ ไม่ว่าคุณก็ดีหรือเขาก็ดีเนี่ยเหมือนว่ามีฝ่ายหนึ่งเป็นผู้เลี้ยงดูเป็นผู้ให้เงินใช้ทุกๆเดือนด้วย แต่ว่าเหมือนกับว่าเขาให้สถานะที่ชัดเจนกับคุณไม่ได้นะคะถามว่าเขารักคุณไหมเนี่ยตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณ มันก็มีความรักบ้างนะ แต่เขาไม่ได้คิดอยากจะลงหลักปักฐานแต่งงานกับคุณนะ เขายังไม่พร้อมที่จะแบบว่าเป็นครอบครัวกับคุณนะคะ เขายังอยากจะได้คุณเป็นแค่คนในความลับ หรือเป็นแค่คนคุย คนคุยที่สามารถปรับทุกข์ปรับสุขอะไรกันได้นะคะ ด้วยว่าเขายังมีพันธนาการกับคนเก่าอยู่นะ กับคนเก่าอยู่ ถามว่าเขาอยากจะเลิกกับคุณไหม เพราะว่าเห็นว่าคุณกับเขานี่มันทะเลาะกันบ่อยกันจังเลยนะ มีแต่ความอึมครึมนะดูสิ มีแต่ความอึดอัด มีแต่ความอีโก้ใส่กัน มีแต่ความแบบ แง่งๆใส่กันนะคุณ ต่างคนต่างอารมณ์ร้อน คนหนึ่งก็ดื้อ คนหนึ่งก็ทิฐิ คนหนึ่งก็ไม่ง้ออ่ะ พอๆกันนะคะ พอๆกัน ด้วยความสัมพันธ์ของพวกคุณตอนเนี้ย แม่หมอมองว่าน่าจะมีการยุติความสัมพันธ์ไปชั่วขณะ ชั่วขณะ คือเพิ่งทะเลาะกันแบบแต่จริงๆในการทะเลาะกันของคุณไม่ใช่เพิ่งทะเลาะกันครั้งแรกเนาะ มันทะเลาะกันไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง แล้วมันก็วนเป็นวัฏจักรอยู่อย่างเงี้ย เป็นอะไรที่แบบ ทำให้เสียความรู้สึกต่อกันอยู่ตลอดเวลานะ อยู่ตลอดเวลา ถามว่าบางคนเนี่ยโดนในเรื่องของคุณไสยมนต์ดำ โดนในเรื่องของภูตผีไหมมีนะ มีนะ บางคนเนี่ยเขาอาจจะโดนอีกคนนึงเนี่ยทำของคุมเอาไว้นะคะ ทำให้เขามีการเปลี่ยนแปลงไปจากคุณนะคะ ก็เป็นได้นะ อันนี้คุณต้องไปดูเองนะ หรือว่าถ้าตัวคุณเองไม่ได้รักเขาเลยเนี่ย แต่โดนรู้สึกว่าโดนเสน่หา โดนแบบเพ้อคิดถึงเขา อยากจะให้เงินเขา อะไรอย่างเงี้ย คือผู้หญิงให้ผู้ชายก็ได้ ผู้ชายให้ผู้หญิงก็ได้นะ เดี๋ยวนี้มันคุณใส่ทำได้ทุกเพศทุกวัยเนาะ ถ้าคุณรู้สึกแบบนั้นรีบไปถอนของรีบไปอาบน้ำมนต์รีบไปทำอะไรก็ได้ให้ผีมันออกจากคุณให้ได้นะ ไม่งั้นคุณจะ หลงติดในตัวของเขาแบบที่คุณไม่ได้รักเขาชีวิตจะเหมือนกับอยู่ในนรกภูมิเลยแหละ เอาเป็นว่าณเวลาเนี้ยคนของคุณคนที่คุณกำลังเพิ่งคบ คนที่คุณกำลังคุยอยู่ซึ่งรู้จักกันเนี่ย ที่ความสัมพันธ์มันไม่ได้ดีมาแต่ดั้งแต่เดิมนะ คือรักๆเลิกๆคบๆจากๆทะเลาะกันบล็อกกันดีกันวนอยู่อย่างเงี้ยเขายังไม่พร้อมที่จะมีสถานะที่ชัดเจนกับคุณนะคะ ด้วยว่าเขายังมีความอึดอัด มีความพัฒนาการจะมีเรื่องกับคนเดิม เรื่องกับ ภรรยากับบุตรเขากับครอบครัวเขากับการงานเขากับอะไรก็แล้วแต่นะคะ บวกกับเขาค่อนข้างจะเป็นคนที่ เขาเรียกว่ายังไงนะ เป็นคนเจ้าชู้พ่อปลาไหลนะคุณ แม่ปลาไหลก็ได้นะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นคนที่มีเสน่ห์มาก สวยลึกลับ ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นคนที่เอาอกเอาใจเก่งนะคะ มีเงินมีทองเนาะ ในที่นี้ก็เขายังแค่อยากจะวนๆเวียนๆไปกับคุณนะคะ สักพักหนึ่งก็เดินทางมาหาคุณสักเดือนหนึ่ง จากนั้นก็หายจากคุณไปสัก2 เดือน เขายังอยากจะอยู่แค่นี้มาทีนึงก็อาจจะให้เงินคุณใช้สักทีหนึ่ง ถามว่ารักคุณไหมก็รักในระดับแค่เริ่มต้นนะคะ อาจจะเป็นลักษณะการหลงคุณมากกว่านะคะ <coughs> ยังไม่ได้มีความ รักแบบมั่นคง รักแบบจริงใจ รักแบบล้นเอ่อในใจ คือพูดง่ายๆ คุณอาจจะยังไม่ใช่คนที่เขาตามหาหรือว่าปรารถนามาทั้งชีวิตอ่ะ อาจจะแค่คนที่ ขอคบกันไปก่อน ขอคบแบบลับๆกันไปก่อน หรือขอเป็นเพื่อนคุยกันไปก่อน อะไรอย่างนี้มากกว่านะคะ ดังนั้น <coughs> ถ้าหากว่าคนของคุณเป็นลักษณะแบบนี้ก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งไปปักใจรักเขาเต็มร้อยนะคะ เผื่อจิตเผื่อใจไว้บ้าง ก็ไม่ได้แนะนำว่าให้คุณเลิกนะ แต่เหมือนกับว่าระยะทางที่มันห่างไกลเนาะ มันทำให้ค่อนข้างจะ ดูความสัมพันธ์ ดูความรู้สึกเขายากเนี่ย ให้คุณค่อยๆค่อยๆคบไปก่อนนะ ค่อยๆคบนะคะ <coughs> ยังไม่ต้องรีบร้อนในความสัมพันธ์นะคะ ดูเหมือนว่าเขายังมีความลับ มีลับลมคมในบางอย่างที่แอบซ่อนอยู่ในใจที่ไม่ได้บอกคุณ และยังไม่สามารถที่จะ เปิดเผยกับคุณได้นะคะ พูดง่ายๆ ยังไม่เชื่อมั่น ยังไม่เชื่อใจในตัวคุณถึงขั้นที่ว่าจะเล่าทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณแล้วมาถวายชีวิตอยู่กับคุณได้ไม่ใช่นะคะ ดังนั้นคุณก็คบแต่พอดีนะคะ คบแต่พอดีนะ <coughs> อย่าเพิ่งไปปักใจเยอะนะคนคนนี้ อันนี้เป็นแค่แรนดอมนะคะ เป็นแค่แรนดอม <coughs> ก็ดูไว้เป็นแนวทางเนาะ แต่แนะนำว่าให้คุณใช้เวลาในการคบอีกสักหน่อยนึงนะ โอเคนะคะ อันนี้สำหรับคนที่เลือกหน้าไพ่กองที่หนึ่งนะ <coughs> ก็อภัยค่ะ มาดู <coughs> คนที่เลือกกองที่สองนะคะ ลูกแก้วนาคราชสีน้ำเงิน มาดูกันว่า คนที่คุณเพิ่งคบคนที่คุณเพิ่งรู้จักเนี่ย ตอนเนี้ยเขาคิดยังไงกับคุณนะคะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งดูไว้เพื่อความบันเทิงนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์นะคะ <coughs> หลายๆคนที่ดวงชะตากากบาทมีกากบาทกลางฝ่ามือน่ะแล้วบอกว่าเริ่มดีขึ้นจริงๆ 2566 รู้สึกว่าชะตาหลายๆคนเริ่มเปลี่ยนไปเริ่มมีสิ่งดีๆเข้ามาตามที่แม่หมอทำนายให้ก็ ยินดีกับคุณด้วยนะคะ หลายๆคนนะคะ เกิน 50% แต่คนกากบาทกลางฝ่ามือแม่หมอเชื่อว่าปี 66 นี้จะมีเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ <coughs> มาดูกันดีกว่าว่า คนที่คุณเพิ่งรู้จักเพิ่งคบเนี่ยคิดยังไง อุ้ยเดี๋ยว 9 ดาบ 8 ไม้เท้า <coughs> The Hierophant 10 ถ้วย King of Pentacles 3 ไม้เท้า 9 เหรียญ The Sun The Judgment Knight of Wands นะคะ สามเหรียญ The Lover ห้าถ้วย The Empress หกเหรียญ พลังงานหน้าไพ่ The Justice นะคะ มา สำหรับคนเลือกหน้าไพ่กองที่สองอูฮู้คู่ของคุณเนี่ยเป็นคนที่ มั่งคั่งมากมากมาก รวยอ่ะ รวยมากมากเลย ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงก็เป็นแบบเศรษฐีนีอ่ะ เป็นเศรษฐีนีอ่ะ เป็น The Empress อ่ะ เป็น คุณนายอ่ะ เป็นคุณนายบนกองเงินกองทองมีอสังหา อาจจะมีเจ้าของรีสอร์ทเป็นดอยเป็นลูกๆก็ได้นะคะ มีธุรกิจแบบหมุนเวียนไม่รู้กี่ล้านต่อกี่ล้านนะคะ ส่วนคุณผู้ชายก็โอ้โห ราชาเงิน <coughs> ไม่ใช่ราชาเงิน ก็ราชาเงินนะ <laughs> King of Pentacles ราชาเงินนะคะ ราชาเงินนี้บอกได้เลยว่าเป็นไพ่เศรษฐีที่ รวย รวยที่สุด รวยระดับมหากาฬในบรรดาไพ่ทั้งหมดนะ ระดับแบบเงินอาจจะตีมูลค่าไม่ได้ อาจจะหมื่นล้านเลยก็ได้นะ ธุรกิจมากมายมั่นคง เป็นคนที่มีชื่อเสียงเด่นดังมากๆ อันนี้ไม่ว่าจะผู้ชายหรือผู้หญิงหรือเพศไหนๆก็ได้นะคะ เอาเป็นว่าคนของคุณอะ เป็นคนที่ <coughs> มีสถานะทางสังคมที่กว้างขวาง มีธุรกิจที่มั่งคั่ง แล้วก็อาจจะมีตำแหน่งงานในหน่วยงานราชการที่ระดับสูง ก็ได้นะคะ อาจจะทำงานเกี่ยวกับรัฐมนตรี สส สว การนักการเมือง หรืออาจจะเกี่ยวกับผู้สูงศักดิ์ ผู้ที่มียศศักดิ์ หรืออาจจะทำงานเกี่ยวกับพวก <coughs> การบันเทิงอะ นักร้อง ดารา นักแสดง คือไม่ใช่เฉพาะตัวเขาที่ร่ำรวยมั่งคั่งนะ แต่หมายถึงว่าตระกูลของเขาเนี่ย คือร่ำรวยมั่งคั่ง และตระกูลของเขาน่าจะเป็นตระกูลแบบ <coughs> เหมือนพวกเจ้าสัว เจ้าสัวซีพี เจ้าสัวเบียร์ช้าง เจ้าสัวอะไรก็แล้วแต่นะคะ นี่ยกตัวอย่างนะ แบบว่าคือรวยอ่ะ รวยทั้งอสังหา รวยทั้งเงินทอง รวยทั้งกิจการ คนคนนี้เป็นคนที่อยู่ทางไกลกับคุณ คุณได้เจอเขาแบบปุบปับเนาะ คุณได้เจอเขาแบบไม่คาดคิดนะ คำว่าไม่คาดคิดหลายคนถามแม่หมอว่าไม่คาดคิดแล้วมันเจอยังไงอ่ะ ก็มันคือไม่คาดคิดไง ถ้ามันบอกได้มันก็คือเป็นอะไรที่คาดคิดได้ใช่ปะ แต่ตามหน้าป้ายหรือดวงชะตาถ้าบอกว่าไม่คาดคิดคุณก็ไม่ต้องไปคาดคิดแกบทมันจะได้เจอก็เจออย่างเช่น คุณอาจจะเดินทางไปแล้วก็ได้เจอใครสักคนหนึ่งแล้วก็ปิ๊งกันธรรมดา ปิ๊งกันขึ้นมาก็ได้ บางคนอาจจะไปท่องเที่ยวไปกินกาแฟไปโรงพยาบาลไปอะไรแล้วก็ไปเจอกันก็ได้ หรือบางคนอาจจะเล่นเฟซเล่นไปเล่นมาก็ไปเจอคนเข้ามาทักมาคุยแล้วก็ปิ๊งกันก็ได้ มันคืออะไรที่ไม่คาดคิดอะคะคุณ คนคนนี้เป็นคนที่มีความมีคุณธรรมที่สูงมาก เป็นคนมีเมตตาธรรม มีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มากๆเลยนะ เป็นคนที่ตรง จิตใจมั่นคง มีคุณธรรมสูง เป็นคนพูดตรง เป็นคนไม่คดโกงใครนะ เป็นคนที่ชอบความซื่อสัตย์ ชอบความจริงใจ รักใครแบบรักมั่นคงอ่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่เคยผิดหวังในเรื่องของความรักมาแมป พูดง่ายๆเขาเพิ่งจบในเรื่องของรักสามเศร้ามาก็ดีเพิ่งจะหย่าร้างมาก็ดีเพิ่งจะอะไรมาก็ดีคือเขาจะเป็นคนที่เคยผิดหวังในความรักแล้วอาจจะเป็นคนที่มีปมอดีตอะมีปมอดีตเหมือนกับว่า คิดแต่เรื่องเดิมๆอะจนบางครั้งแบบ ไม่เปิดโอกาสให้ตัวเองในการมองคนใหม่ๆก็ได้แล้วนั่นอาจจะเป็นเหตุที่ทำให้ความสัมพันธ์คุณกับเขาเนี่ยมันดูแบบ ยังไม่กระเตื้องด้วยว่ามันเพิ่งจะคบใช่ปะเพิ่งจะคบเพิ่งจะรู้จักแล้วเขาอาจจะเพิ่งผิดหวังจากความรักมาแมปไง ใครสลับตัวตนได้นะเป็นคุณหรือเขาก็ได้นะ เพิ่งจะผิดหวังความรักมาแมปมันก็เลยทำให้รู้สึกว่า เขาอาจจะยังไม่ได้แสดงอะไรออกเยอะอะมันทำให้คุณรู้สึกกังวล รู้สึกเครียดไงรู้สึกเหมือนคิดมากเนอะคิดมากว่าเอ๊ะตกลงเขาจะจริงจังหรือไม่จริงจังนะเหมือนกับจะจริงจังแต่ก็เหมือนกับจะไม่จริงจังจนคุณนะดูเขาไม่ออก แต่จะบอกว่าถ้าตามหน้าไพ่สำรับนี้นะ ถามว่าคนที่คุณคบอยู่คุยอยู่ตอนเนี้ยเขาเป็นคนที่ถ้ารักใครรักมั่นคงนะและเขารู้สึกว่า เขาจะรักคุณนะเขาอยากจะ เป็นครอบครัวกับคุณเนี่ย10ถ้วยเห็นไหมคะอยากเป็นครอบครัวกับคุณ6เหรียญอยากดูแลคุณอยากดูแลคุณให้เหมือนคุณชายให้เหมือนคุณนายเนี่ยคือถ้าคุณแต่งงานกับเขาชีวิตนี้คือคุณ โคตรสบายอ่ะคืออยู่อย่างคุณนายและคุณชายเลยและเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาควรที่จะจบสิ้นในเรื่องราวความผิดพลาด ในอดีตที่ผ่านมาได้แล้ว ก่อนหน้านั้นเขาอาจจะไม่เปิดใจให้ใครเพราะว่าเขาอาจจะมีปัญหาในเรื่องรักสามเศร้าเจอความทุกข์มาแมบแต่เมื่อเขาได้เจอคุณเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าเขาควรจะจบสิ้น ตัดจบ จบในเรื่องอดีตได้แล้วควรจะหันมามองปัจจุบันได้แล้วด้วยมี The Judgment กับ5ถ้วยขึ้นมาแสดงว่า เขาตัดสินใจแล้วนะคะที่เขาจะยุติ ความเศร้าความเสียใจในอดีตแล้วก็หันมาเริ่มต้นกับคุณเขาจะเดินทางมาหาคุณแน่นอนคนคนนี้เป็นคนต่างถิ่นแดนไกลกับคุณเนาะ อาจจะต่างชาติต่างศาสนาต่างวัยกับคุณก็ได้นะคะเนี่ยอาจจะคนละศาสนากันก็ได้นะแต่เหมือนกับว่าไม่ว่าจะศาสนาไม่ว่าจะอะไรมันไม่สามารถที่จะแบ่งแยกความรักหรือความรู้สึกที่เขามีต่อคุณหรือที่คุณมีกับเขาก็ตาม ความผูกพันของพวกคุณน่ะมันจะลึกซึ้งเรื่อยๆและการพัฒนาน่ะ ของคุณสองคนความสัมพันธ์มันจะเป็นไปแบบก้าวกระโดดนะคะเพราะว่าหลังจากที่มันได้ จบสิ้นคือคุณกับเขาอาจจะเคยมีประเด็นดราม่าทะเลาะกันมาก็ได้นะแต่ในการทะเลาะกันน่ะมันทำให้พวกคุณมีความเข้าใจกันมากขึ้นไม่ได้จบสิ้นกันไงคือพวกคุณต่างมีความเป็นผู้ใหญ่พอที่จะ รู้ว่าเหตุและผลนั้นคืออะไรนั่นน่ะมันทำให้เขาเลือกที่จะตัดจบกับความสัมพันธ์เดิมๆแล้วหันมาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณแล้วยิ่งคุณกับเขาเนี่ยคุยกันมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยความรักความผูกพันน่ะความเอาใจใส่กันมันยิ่งพัฒนามากขึ้นน่ะแปดไม้เท้าคือพุ่งเลยอ่ะวันนี้รู้สึกรักกันแค่ 20% พรุ่งนี้อาจจะรู้สึกรักกันห่วงใยกันที่ 70% เลยก็ได้คือมันไปแบบก้าวกระโดดและแน่นอนที่สุดว่าคนคนนี้ เขาจะแต่งงานกับคุณนะคะเขาจะจดทะเบียนสมรสเขาจะจัดพิธีแต่งงานกับคุณแบบพิธีใหญ่โตด้วยแหละไม่ใช่พิธีธรรมดาเลยนะ The Hierophant และ The Justice เนี่ยบ่งบอกเลยว่าแล้วก็ The Sun มา10ถ้วยมาเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นคนมีฐานะมีชื่อเสียงแน่นอนว่าพิธีการแต่งงานของคุณน่าจะเป็นพิธีที่อลังการพอสมควรเนี่ยคุณอาจจะจัดในโบสถ์ก็ได้นะเห็นไหมเขาอาจจะเป็นคริสต์อาจจะเป็นอิสลามอาจจะเป็นพุทธอาจจะเป็นอะไรก็ได้แต่เหมือนกับจะมีการจัดพิธีในทางศาสนาของเขาและของคุณนะคะ ต้องบอกว่าของเขาและของคุณเนาะ เอาเป็นว่าคนคนนี้เนี่ยถ้าคุณคบคนคนนี้อยู่และปัจจุบันมันเป็นแบบนี้อดีตที่ผ่านมาเคยมีเรื่องราวแบบนี้ปัจจุบันความสัมพันธ์มันดีดีแบบนี้คุณคบต่อได้เลยนะคะวันข้างหน้าในเร็วๆเนี้ยเขาอาจจะเดินทางมาหาคุณเมื่อเขาเคลียร์งานเคลียร์อะไรของเขาเสร็จเรียบร้อยนะเขาจะมาชัดเจนกับคุณมาแต่งงานกับคุณแล้วก็อาจจะพาคุณไปเป็นคุณนายคุณชายที่ประเทศของเขาก็ได้นะคะคือคุณจะมีครอบครัวอยู่อย่างมีความสุขเข้าอกเข้าใจกันนะดิสิ โคตรจะหลั่นล้าโคตรจะมีความสุขอยู่บนกองเงินกองทองไม่ใช่แค่กองเงินกองทองนะกองอสังหาริมทรัพย์แล้วก็เป็นคนมั่งมีมีชื่อเสียงทางสถานะทางสังคมอ่ะ มีกิจการอะไรที่ใหญ่โตนะคะ เอาง่ายๆว่าสำหรับไพ่ชุดนี้นะใครที่กำลังคบกำลังคุยกำลังรู้จักกันเนี่ย คุณสานสัมพันธ์ต่อได้เลยค่ะแน่นอนที่สุดว่ามันจะลงเอยด้วยความสุขสมหวังอย่างสุขล้นเลยล่ะค่ะโอเคนะก็ยินดีกับคุณล่วงหน้าเลยนะ อ่ะก็ประมาณนี้เนาะสำหรับคนเลือกหน้าไพ่ชุดที่2นะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ